พระเอกหนุ่มสุดเท่ที่มีพรสวรรค์เหนือชั้นตรงหน้านี้ แต่ลับหลังกลับเลวร้ายสุดๆ ถึงกับผลักเพื่อนสนิทด้านการบินของฉินจวินหาว ให้ไปอยู่กับองค์หญิงว่านโซ่กงที่กำลังอยู่ในวัยรัก เกือบทำให้ฉินจวินหาวต้องเสียตัว และในตอนนี้ฉินจวินหาวมองคำขอเป็นเพื่อนซ้ำไปซ้ำมา สุดท้ายก็ยืนยันตัวตนของอีกฝ่าย โดยอิงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แต่เขาไม่รู้จุดประสงค์ของอีกฝ่าย จึงไปติดต่อพี่เฉียงพี่ชายสุดเท่ตัวปลอม ผมชื่อฉินจวินหาว เป็นแฟนคลับของพี่ ผมมีเรื่องอยากขอคำแนะนำ มีคนขอเพิ่มผมเป็นเพื่อน แต่ผมไม่รู้จักคนใหญ่คนโตแบบนี้ พูดจบเขายังแคปภาพคำขอเป็นเพื่อนส่งไปด้วย พี่กางเกงในเห็นแล้วตอบกลับทันที นี่คือข้อมูลติดต่อของลุงชาง คุณเป็นใคร จากนั้นฉินจวินหาวแนะนำตัวเอง แล้วตื่นเต้นผ่านคำขอเป็นเพื่อนของชางเทียนเชเวียคำขอเป็นเพื่อน เพิ่งผ่านไปชางเทียนเชเวียก็ส่งข้อความมาว่าเจ้าส้มน้อย รูปโปรไฟล์ของนายน่ารักจัง น่ารักขี้เล่นเหมือนผู้หญิงเลย ฉินจวินหาวเห็นข้อความ ตาโตขึ้นคุณคงเพิ่มผิดคนแล้วมั้ง ไม่ผิดเป็นนายนั่นแหละ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เจอนาย ฉันก็คิดถึงนายไม่หยุด กลิ่นหอมที่แผ่ออกมาจากตัวนายฉันยังจำได้ถึงตอนนี้ ฉินจวินหาวได้ยินแล้วรู้สึกหวาดหวั่น ตัวฉันจะมีกลิ่นหอมอะไร กลิ่นหอมอะไรกันฉินจวินหาวครุ่นคิด องค์หญิงชางคงไม่ได้เพิ่มผิดจริงๆใช่ไหม สุดท้ายเมื่อชางเทียนเชเวียยืนยัน ถึงรู้ว่าถูกฟางเฉินหลอกเข้าให้ จากนั้นข่มขู่ฉินจวินหาวให้เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ แล้วลบเพื่อนทิ้ง ตอนนั้นพี่กางเกงในส่งข้อความมาอีก ลุงชางเพิ่มนายทำไม ถามแล้วหรือยังฉินจวินหาวไม่ได้บอกตรงๆ แต่ตอบแบบลึกลับว่า ถามอะไรผมหน่อย ในเวลาเดียวกัน ชางเทียนเชเวียนอนอยู่ที่สระว่ายน้ำในว่านโซกงด้วยความหงุดหงิด เตรียมพรุ่งนี้พกสมบัติไป เพื่อลบความทรงจำของฉินจวินหาว เช้าวันหนึ่งในชั้นเรียนพรสวรรค์ด้านพลัง ผมเดินเข้ามาในห้องเรียนก็ดึงดูดสายตาทุกคน เพราะผลการทดสอบเบื้องต้น อันดับหนึ่งไม่ใช่เรื่องเล่นๆ จากนั้นอาจารย์สอนพลังเดินเข้ามาในห้องและเริ่มพูด ถึงแม้พรสวรรค์ด้านพลังจะถูกเรียกว่าพรสวรรค์ของคนโง่เขลา มักอยู่ท้ายสุดของห่วงโซ่การดูถูก แต่เมื่อเผชิญหน้ากับพลังที่แท้จริง ของที่ฉูดฉาดมากมายก็เป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน พูดถึงตรงนี้หัวเฉิงตะโกนเรียกฟางเฉิน ผมที่กำลังตั้งใจฟังอยู่รีบตอบรับ จากนั้นหัวเฉิงให้สัญญาณให้ผมเดินไปข้างหน้า ใช้พลังของนายโจมตีฉัน ผมรู้ดีว่าหัวเฉิงต้องการแสดงเป็นตัวอย่างให้ทุกคน ทันใดนั้น ผมพุ่งเข้าหาหัวเฉิงด้วยการโจมตีแบบพัดเหล็ก หัวเฉิงยืนนิ่งไม่ขยับ แค่ยกมือขึ้นก็ป้องกันการโจมตีของผมได้ หลังจากโจมตีง่ายๆอีก 2-3 ครั้ง ผมตกใจเมื่อพบว่า พลังที่ผมภูมิใจ ในสายตาหัวเฉิงเหมือนเด็กน้อย เพื่อนร่วมชั้นคนอื่นส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ หัวเฉิงตบไหล่ผม ไม่แปลกที่จูกัดเห็นแววในตัวนาย นายไม่เหมือนใครจริงๆ จากนั้นก็อธิบายเทคนิคพรสวรรค์ให้ทุกคนฟัง เพราะพลังของผมถึงระดับ3แล้ว หัวเฉิงเลยสอนผม2ทักษะล่วงหน้า คือกระจกเปิดฟ้า9ชั้น ทักษะการโจมตี หมัดเดียว สามารถระเบิดพลังที่ทบกัน9ชั้น และโล่ทองคำคือทักษะป้องกัน ใช้ได้เมื่อถึงระดับ4 ส่วนพรสวรรค์การฆ่าของผม พลังถึงจุดสูงสุดของระดับ3แล้ว เลยแอบดูโล่ทองคำล่วงหน้า หัวเฉิงเห็นเลยพาผมไปที่เครื่องวัดพลัง นั่นคือสิ่งที่ต้องดูเมื่อถึงระดับ4 ตอนนี้ฉันจะสอนนายเรื่องชีพจรพลังเลือดก่อน ผมชกออกไป1หมัด ตัวเลขบนเครื่องวัดพลังถึง 15,999 เพื่อนร่วมชั้นเห็นแล้วร้องออกมาด้วยความตกใจ หัวเฉิงยิ้มออกมาเก่งมากเด็กน้อย ถึงจุดสูงสุดของระดับ3แล้ว พูดแล้วหัวเฉิงวางมือบนไหล่ผม หลับตาและสัมผัส ผมเพิ่งหลับตา ก็รู้สึกถึงพลังชีพจร ไหลมาจากไหล่ พลังเลือดในร่างกายเริ่มสั่นสะเทือน จำความรู้สึกนี้ไว้ด้วยพรสวรรค์ของนาย ครึ่งเดือนก็น่าจะเข้าใจและถึงระดับ4หัวเฉิงยิ้มแล้วพูดจบ ไปแนะนำเพื่อนร่วมชั้นคนอื่น ส่วนผมยังคงสัมผัสความรู้สึกนั้น แล้วพยายามควบคุมพลังเลือดให้เคลื่อนไหว เมื่อชั้นเรียนจบ ทุกคนกำลังจะออกจากห้อง ผมลืมตาบิดเอว ชกออกไปอย่างแรง เครื่องวัดพลังส่งเสียงดังติดๆ ตัวเลขพุ่งทะลุ 16,000 หยุดที่ 18,000 กิโลกรัม ทันใดนั้น ทุกคนพูดด้วยความไม่เชื่อ ชั้นเรียนแรกฉันยังบินเครื่องบินอยู่ นายถึงกับทะลวงพลังแล้ว ยังมีกฎหมายอยู่ไหม ยังมีกฎเกณฑ์อะไรอีก หัวเฉิงยิ้มกว้างเหมือนเด็ก ไม่ผิดหวังเลยสำหรับคนที่มีพรสวรรค์สายพลังงาน SSS เมื่อกี้ฉันยังบอกครึ่งเดือน ตอนนี้เหมือนนายตบหน้าฉันเลย ผมยิ้มตอบขอบคุณพี่หัวหลิว ถ้าไม่ใช่เพราะพี่ช่วย ผมคงไม่ถึงระดับ4เร็วขนาดนี้ ตอนนั้นหัวเฉิงเหมือนนึกอะไรได้ มองไปที่เพื่อนร่วมชั้นฟางเฉิน เรื่องการทะลวงพลัง พวกนายอย่าเพิ่งบอกใคร เพื่อป้องกันการถูกจ้องจากคนอื่น หรือกองทัพยงยี่ เพราะทุกคนเป็นสายพลังเหมือนกัน มักถูกดูถูกว่าเป็นคนโง่เขลา ทุกคนเลยพยักหน้าด้วยความสามัคคีจำได้แล้วพี่หัวหลิว หลังเลิกเรียนผมกับเพื่อนๆไปกินข้าวที่โรงอาหาร เพื่อนคนหนึ่งฉายาโกกัวพูดว่า พี่เฉินอาจารย์สายพยากรณ์ของนายคือใคร เป็นเครื่องหมายคำถามนั่นคือองค์หญิงว่านโซ่กงใช่ไหม ฉันก็ได้เรียนกับเขาเหมือนกัน ผู้บริหารเรานี่มันฉวยโอกาสจริงๆ ถ้าเป็นสายพยากรณ์ที่มีพรสวรรค์ดีหน่อย ก็จับยัดไปเรียนกับเขา เพื่อนที่ใส่เสื้อกล้ามแทรกขึ้นว่า มีข่าวลือว่าองค์หญิงว่านโซ่กงมา เพื่อพี่กางเกงใน เรื่องนี้จริงหรือเปล่า น่าจะจริง8ส่วน มีคนบอกว่า ได้ยินเขาคุยโทรศัพท์เรียกองค์หญิงว่านโซ่กงว่าลุง ตอนนั้นผมรู้สึกผิดเล็กน้อย เพราะเมื่อวานเพิ่งหลอกชางเทียนชเวีย บ่ายนั้น ผมกับโกกัวไปที่ห้องเรียน เพิ่งเข้ามาก็เห็นพี่กางเกงในแต่งตัวจัดเต็ม นั่งแถวหน้า รอบตัวเขามีคนนั่งล้อม ประจบกันยกใหญ่ คนพวกนี้เห็นผมเข้ามา ก็สงสัยว่าเขามาทำอะไร มาทำอะไรกัน มีคนอ้วนเต็มไปด้วยสิวเย้ยๆว่า คงมาขอเกาะกระแสพี่เฉียงแน่ คนพวกนี้ได้เกาะกระแสแล้วยังกล้ามาท้าทายเรา ควรให้พวกนี้จ่ายค่าเล่าเรียนแย่ พี่กางเกงในตัวปลอมจางเฉียง กระแอม ไม่ต้องสนใจ ลุงชางมาสอน ก็เพื่อช่วยสำนักเทียนตู้ของเรา คำพูดนี้ทำให้คนรอบข้างประจบยกยออีก ต้องพี่เฉียงของเรานี่แหละวิสัยทัศน์กว้างไกล ดูฟางเฉินนั่นสิเข้ามาแล้ว คนพวกนั้นก็ไปล้อมฟางเฉิน แยกไม่ออกเลยว่าเกาะกระแสใคร โกกัวได้ยินคำพูดเหล่านั้น หันมาปลอบว่าพี่เฉินอย่าสนใจไอ้พวกนี้ มันแค่อิจฉานาย ไม่ใช่แค่มีสายสัมพันธ์กับองค์หญิงว่านโซ่กงเหรอ ส่วนผมกำลังนึกถึงเรื่องหลอกชางเทียนชเวียเมื่อวาน ก็ยิ้มรับคำ ตอนนั้นมีเสียงดังจากประตู หนวดเคราหน้าตา เหมือนในรูปจากข้อมูลออนไลน์แปะ ห้องเรียนขนาดใหญ่ระเบิดด้วยเสียงตะโกนองค์หญิงชาง องค์หญิงชางจริงๆ พี่กูชาเก่งสุดยอด บางคนถึงกับลุกขึ้นเย้ยๆว่า ทุกคนที่นี่ได้เกาะกระแสพี่กางเกงใน เราต้องรู้จักขอบคุณ อย่าเป็นหมาป่าเนรคุณเหมือนบางคน ตอนนั้นพี่กางเกงในตัวปลอมที่นั่งแถวหน้า ลุกขึ้นทันที ยืนขึ้นสวัสดีอาจารย์ ทุกคนนั่งลง ชางเทียนชเวียตอบรับ สายตากวาดมองด้านล่าง พี่กางเกงในตัวปลอมยิ้มว่าอาจารย์ชาง ทุกคนยินดีต้อนรับการมาของท่านมาก ชางเทียนชเวียมองจางเฉียงแล้วยิ้มว่าเป็นนายนี่เอง นั่งลง คำพูดนี้ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ ฉันบอกแล้ว รู้จักกันจริงๆ สมกับเป็นพี่กางเกงใน บางคนสงสัยว่าทำไมถึงพูดว่าเป็นนายนี่เอง คำถามนี้ทำให้กลุ่มประจบไม่พอใจ คำถามแบบนี้ยังต้องถามอีก คงแกล้งทำเป็นไม่รู้จัก เพื่อไม่ให้คนอื่นว่า พี่เฉียงของเราเข้ามาด้วยเส้นสาย ตอนนั้นชางเทียนชเวียจ้องมาที่ผม เรียกชื่อว่าฟางเฉิน ทันใดนั้นทั้งห้องเรียนเงียบสนิท เรียกฟางเฉินทำไม อาจจะรู้ว่าเขาได้อันดับหนึ่งในการทดสอบเข้า อยากเห็นหน้าเขามั้ง ผมลุกขึ้น ยิ้มกว้างสวัสดีอาจารย์ ชางเทียนชเวียก็ยิ้มแล้วบอกว่าไปนั่งข้างหน้า ผมยังยิ้มกว้างว่าข้างหน้าไม่มีที่ว่างแล้ว ผมว่านั่งตรงนี้ดีแล้ว ชางเทียนชเวียชี้ไปที่พี่กางเกงในแถวหน้า จางเฉียงนายไปนั่งข้างหลัง ให้เขานั่งที่ของนายจางเฉียงอึ้งไปเลย หน้าซีดลงทันที ทุกคนในห้องเรียนตกใจคิดว่าหูฝาด ผมมองออกว่าไอ้หมอนี่มีแค้น ยิ้มอีกครั้งว่าอาจารย์ชาง ทุกคนนั่งกันพร้อมแล้ว ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาแล้วมั้ง ผมว่านั่งตรงนี้ได้ยินชัด ชางเทียนชเวียเห็นรอยยิ้มของผมยิ่งโมโห ยิ้มเยาะแล้วโบกนิ้ว ฉันมาหานายนี่แหละ คนอื่นแค่มาเกาะเรียน นายหลบอยู่ข้างหลังมันยังไง คำพูดนี้ทำให้ห้องเรียนเงียบกริบ ทุกคนตาโตมองมาที่ผม ถ้าไม่โง่ ก็รู้ว่าทั้งสองคนรู้จักกัน เมื่อทุกคนเริ่มเข้าใจว่าฟางเฉินไม่ใช่แค่มีพรสวรรค์ด้านพลัง แต่เป็นพรสวรรค์คู่ด้านพลังและพยากรณ์ ทุกคนตาโต คนที่เคยเยาะเย้ยผม ตอนนี้รู้สึกเหมือนหน้าถูกตบ ตอนนี้ดูเหมือนตัวเองเป็นหมาป่าเนรคุณ และคนที่หน้าซีดที่สุด คือพี่กางเกงในจางเฉียง ก่อนเปิดเทอมเขาแย่งฉายานักรบกางเกงในแดง แล้วยังหลอกให้คนอื่นไปหาองค์หญิงชาง เพราะอยากเป็นคนดังประจำรุ่น แต่ไม่คิดว่าทุกอย่างจะพังเร็วขนาดนี้ เพื่อนที่นั่งข้างผมส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ ที่แท้พี่เฉินคือยอดคนที่ซ่อนตัว จางเฉียงน่าแค่ของปลอม พวกที่เลียจางเฉียงเมื่อกี้อยู่ไหน ให้เจ้านายพวกนายออกมาโชว์ต่อสิ ผลการสอบเข้าไม่ดี ความเป็นคนก็แย่ ยังคิดจะเหนือกว่าพี่เฉิน ไปฝันตื่นต่อเถอะ เมื่อได้ยินเสียงเยาะเย้ย จางเฉียงหน้าซีดแต่ยังฝืนยิ้ม ฉันเคยบอกเหรอว่าองค์หญิงชางมาหาฉัน พวกนายเดาเองทั้งนั้น คนที่เคยสนับสนุนจางเฉียง หน้าซีดสลับแดง สุดท้ายผมจำใจนั่งแถวหน้า ตามคำขอของชางเทียนชเวีย พี่กางเกงในตัวปลอมเหมือนกินแมลงวัน วิ่งไปนั่งข้างหลัง จากนั้นชางเทียนชเวียเริ่มสอน บทเรียนแรกวันนี้ เราจะพูดถึงการทำสัญญากับสัตว์ พูดแล้วชางเทียนชเวียโบกมือ ข้างตัวปรากฏปูยักษ์ยาว3 เมตร สูงเกือบ2 เมตร อ้าปากคำรามใส่ด้านล่าง คนที่นั่งแถวหน้าหลายคน ตกใจลุกขึ้นถอยหลัง แถวหน้าทั้งแถวเหลือแค่ผมที่นั่งนิ่ง ตอนนั้นผมถึงเพิ่งรู้ตัว รีบลุกขึ้นถอยตามเพื่อนๆ ตอนนั้นฉันเพิ่งจะตื่นตระหนกขึ้นมา กลัวตายเลย ชางเทียนชเวียหน้าดำกว่าเตาหม้อ ชี้ผมแล้วกัดฟัน มานั่งให้ดีเดี๋ยวนี้ คนที่เคยอยู่แถวหน้าให้ย้ายไปข้างหลัง ปูยักษ์วิญญาณไฟตัวนี้ดุมาก พวกนายนั่งแถวหน้าอาจบาดเจ็บได้ นักเรียนที่เดิมหน้าเศร้า ได้ยินแบบนี้ก็ยิ้มออก มองไปที่ผม ส่วนจางเฉียงที่อยู่ข้างหลัง ยิ้มสะใจ ผมหน้าดำพูดว่าองค์หญิงชาง คุณนี่ซนจริงๆ ชางเทียนชเวียยิ้มว่าถ้าไม่ติดว่าคนเยอะ อยากสั่งสอนนายสักหน่อย จางเฉียงได้ยินบทสนทนานี้ก็ยิ้มไม่ออก นักเรียนคนอื่นก็พูดคุยกัน ถามถึงภูมิหลังของฟางเฉิน ที่กล้าพูดกับชางเทียนชเวียแบบนี้ ส่วนปูยักษ์วิญญาณไฟยังคงขู่คำราม ตอนนั้นมันขยับหัวใหญ่เข้ามาใกล้ผม นักเรียนที่สนับสนุนผมตื่นเต้น แต่กลุ่มของจางเฉียง มองด้วยความสะใจ ผมมองปูยักษ์ย้ายที่ขยับเข้ามา ผลักมันออกไปด้วยความรำคาญ ไปไกลๆ ก่อนหน้านี้ผมได้กลิ่นมังกรแท้ จากบันไดมังกรแท้ของว่านโซ่กง มันแผ่ออกมาโดยอัตโนมัติ ปูยักษ์ที่ดุร้ายกลายเป็นเชื่อง ถูมือผมเบาๆแล้วถอยกลับ ห้องเรียนระเบิดด้วยเสียงร้องว่า โอ้โห นี่มันอะไรกัน หรือจะเป็นพรสวรรค์พยากรณ์ระดับสูง ชางเทียนชเวียกระแอมแล้วดึงเรื่องกลับ เงียบ พรสวรรค์พยากรณ์ระดับสูงเป็นแบบนี้ มีความสัมพันธ์ดีกับสัตว์ จากนั้นเริ่มอธิบายพรสวรรค์พยากรณ์ ใกล้เลิกเรียน ชางเทียนชเวียพูดว่า ทุกคนกลับไปทบทวนสิ่งที่เรียนวันนี้ ฟางเฉินตามฉันมา ผมตัวสั่น ไอ้หมอนี่ต้องมาคิดบัญชีแน่ ผมยิ้มว่าพูดตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ ชางเทียนชเวียมองผมด้วยสายตาขุ่นเคือง ออกมาอาจารย์จูกัดของนายไม่อยู่ ฉันมีเรื่องจะบอกนาย นายช่วยไปบอกเขาที ผมลังเลแต่ก็ตามออกไป เพิ่งออกมาก็รู้สึกไม่ดีจะวิ่งหนี ชางเทียนชเวียควงแขนผม เตะก้นผมทีหนึ่ง นายยังกล้าหลอกฉันอีกเหรอ ชินจวินห่าวเป็นอะไรกับนาย ผมยิ้มเขินเพื่อนสมัยมัธยม ชางเทียนชเวียเตะก้นผมอีกที นายนี่เลวจริงๆ หลอกทีเดียวหนักเลย ผมทำหน้าจริงจังว่า คุณมาจีบอาจารย์หญิงของเราทั้งที่ตัวเองดีๆ ฉันจะไม่ระวังได้ยังไง เฮ้นายยังกล้าทำเป็นคนดี ระหว่างที่ทั้งสองคุยกัน มีคุณยายเดินออกจากบันไดไกลๆ ถือเข็มถัก knitting กำลังถักผ้า ผมเห็นแล้วยืดตัวตรง นี่ไม่ใช่ปรมาจารย์จิตวิญญาณชื่อดังของสถาบัน ซุนปีจวินฉายาสีภรรยามอดไม่เหรอ ส่วนองค์หญิงชางเห็นคุณยาย ก็โค้งตัวอย่างนอบน้อมว่าผู้อาวุโสซุน ผมรีบโค้งตามสวัสดีอาจารย์ คุณยายขมวดคิ้ว มองชางเทียนชเวียด้วยสายตาไม่ปิดบังความรังเกียจ มาทำอะไร ชางเทียนชเวียยิ้มเกอเกอทางสถาบันเชิญผมมาสอน คุณยายพูดทันทีว่า เทียน รู้สึกว่าพวกแก่ๆนั่นไม่มีใครให้เลือกแล้วเหรอ ถึงให้คนแบบนายมาสอน จะพานักเรียนไปสู่ทางที่ผิดเหรอ ชางเทียนชเวียไม่โกรธ แค่ยิ้มแห้งๆ ผมตาโต คุณยายนี่โหดขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เห็นแม้แต่องค์หญิงว่านโซ่กงในสายตา คุณยายมองผมอีกครั้ง ชางเทียนชเวียเหลือบมองผมว่านี่ลูกศิษย์ผม ผมมาสอนเขาโดยเฉพาะ เขาเป็นเพื่อนผมด้วย สนิทกันมาก ผมได้ยินไอ้หมอนี่ชมตัวเองก็รู้สึกอบอุ่น แต่ไม่คิดว่า หน้าคุณยายจะเย็นลงทันทีตวาดผมว่านายเป็นแค่นักเรียนไปคบกับคนไม่ดีแบบนี้ยังเป็นเพื่อนกัน ผมงงไปเลยเหลือบเห็นชางเทียนชเวียยิ้มเจ้าเล่ห์รีบอธิบายว่าผมไม่สนิทกับเขาเขาแค่มาสอนเราไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่นักเรียนสายพยากรณ์หลายคนแต่สีภรรยามอดไม่ฟังเลยปากหวาน สำนักเทียนตู้ รับนักเรียนไม่ดีแบบนายมาได้ยังไงไปคลุกคลีกับคนไม่ดีแบบนี้จะเป็นของดีได้ยังไงนายชื่ออะไรผมตอบทันทีว่าเชิญแต่ยังไม่ทันพูดจบชางเทียนชเวียแย่งตอบว่าผู้อาวุโสซุนเขาชื่อฟางเฉิน ผมจะไปถามสวีโปชานให้รู้เรื่องโรงเรียนมีนักเรียนแบบนี้ได้ยังไงคบกับคนไม่ดีแบบนี้เดี๋ยวจะไล่นายไปกองทัพปิดผนึกผู้จบก็เดินจากไปผมยืนอึ้งสีภรรยามอดไหม้ในตำนานตอนนี้ชัดเจนเลยชางเทียนชเวียยิ้มแล้วตบไหล่ผมว่าน้องชายนายไม่มีวันดีแล้วฮ่าฮ่าฮ่าไม่งั้นมานั่งที่ว่านโซ่กงกับฉันเลยดีกว่าผมคิดแล้วพูดว่าไม่ใช่สิเขาบอกว่านายเป็นคนไม่ดีชัดเจนว่าฉันถูกนายลากไปด้วยนายไปทำอะไรให้เขาโกรธมาชางเทียนชเวียมองซุนปีจวินที่เดินจากไปก่อนหน้านี้ผมขอจูกัดเหิงให้หาข้อมูลติดต่อของเฉิงติงชิงแล้วไอ้ผมขาวนั่นให้ข้อมูลติดต่อของคุณยายซุนมาผมไม่ได้ดูให้ดีส่งข้อความไปเป็นกองยังส่งรูปกล้ามอกล้ามท้องไปด้วยคุณยายเป็นยอดฝีมือด้านจิตวิญญาณหลังจากนั้นบุกฝันผมทุกคืนเป็นเดือนเต็มๆทุกครั้งที่ผมหลับตาก็เห็นกลุ่มตาแก่ใส่บิกินี่เต้นรำต่อหน้าผมถามผมว่าอยากคบไหมอยากจูบไหมผมมองชางเทียนชเวียด้วยความรังเกียจในเวลาเดียวกันที่ห้องทำงานผู้อำนวยการสวีโปชานกำลังดื่มชาประตูห้องดังปังคุณยายใส่สเวตเตอร์เดินเข้ามาด้วยความโกรธสวีโปชานนายรับนักเรียนอะไรมา